อยากฟังกันนัก <coughs> ใช่ไหมครับ EP 2 อยากฟังกันใช่ไหม ได้ครับ อย่างน้อยก็ตอนนี้มันก็ถึง6ไลค์แล้ว เดี๋ยวก็จะมาทำ EP 2 นะ โอเค เรื่องมันก็ ตั้งแต่ EP 1 ความเดิมตอนที่แล้วผมบอกว่า แบบตอนนั้นผมก็จะหลับและผมก็ค่อยๆหลับตาลง และก็สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฮะ ปวดเยี่ยว ใช่ครับผมปวดเยี่ยวผมเลยต้องไปเข้าห้องน้ำซึ่งตอนนั้นคือห้องน้ำมันแบบ มืดนะ แต่พอดีมันก็มีแสงจากห้องน้ำช่วยเราอยู่แหละ อย่างน้อยมันแบบ ก็ช่วยเราอะเนาะ เราไม่ต้องมืด ซึ่งห้องน้ำเนี่ย พอลงไปข้างล่างมันก็จะมีพระพุทธรูปเหมือนตอนที่แล้วอะ คงไม่ต้องให้ผมวาดรูปละมั้งนะ ก็จะเป็นพระพุทธรูป ก็คล้ายๆกับ ชั้น3ที่ขึ้นไปอะตอนคลิปนั้นก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละ ส่วน จะให้อธิบายยังไงดี ก็คือมันจะมีห้องน้ำ2ห้อง ห้องแรกก็คือพอเราลงบันไดอ่ะเราก็จะเจอเลยครับ ส่วนห้องที่2ก็คือห้องที่แบบมืดไม่ไปดีกว่า ซึ่งผมก็ใช้ห้องแรกอ่ะ ยันตั้งแต่อาบน้ำยันจบอ่ะ ก็คือแบบตื่นมาอาบน้ำตรงนั้นคือ2วัน1คืนผมใช้ห้องน้ำนั้น ตลอดเลย โอเคครับ ให้ภาพมันอธิบายดีกว่า คือพอเราลงบันไดมาเนี่ย เราก็จะเห็นห้องน้ำเลยตรงนี้ อันนี้ห้องน้ำนี่คือพอเราลงบันไดมานะ ก็จะมีห้องน้ำตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกห้องน้ำหนึ่ง ซึ่งห้องน้ำเนี้ยสว่าง ห้องน้ำมันก็สว่างเหมือนกันแหละ แต่ว่า มันอยู่ไกลกันประมาณสัก30 เมตรได้มั้ง น่าจะ30 เมตรแหละ แล้วก็พอเราลงไปชั้นล่างอีกก็จะเป็น ที่พระเขาสวดทำวัดกันนะ แต่เราไม่ได้สวดตรงนี้ทุกคน เราไปสวดแบบ ก็คือไกลมากอ่ะ คือเข้าป่าไปสวด ตรงนี้คือไม่เกี่ยว ตรงนี้คือถือว่าไม่เกี่ยวนะครับ แล้วส่วนข้างในมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ประมาณ10 ห้องได้มั้ง 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ย ก็จะเรียงไปส่วนอาจจะเป็นห้องน้ำพระ อันนี้เป็นห้องน้ำพระ ห้องน้ำพระ ห้องน้ำพระประมาณ 5-6 ห้องได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ พอผมฉี่เสร็จก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนอน คือตอนนั้นคือแบบง่วงมาก ตอนนั้นคือผมโคตรง่วงเลย คือแบบ เหี้ยคือต้องไปนั่งสมาธิอะไรเนี่ย จนทำให้ผมหลับแบบหลับสนิทมากทุกคน ซึ่งตอนผมหลับสนิทไปมันมีเพื่อนคนนึงอ่ะ ไม่หลับเว้ย แล้วพอเพื่อนคนนั้นจะหลับไอ้เหี้ย คือ พระบอกตื่นแล้ว ซึ่งตอนนั้นคือผมหลับแล้วก็จำความไม่ได้เลย คือแบบ คือแบบจำฝันไม่ได้ว่ากูฝันอะไรบ้างวะ คือแบบมันเป็นแบบเราหลับลึกมาก คือแบบ ได้เวลานอนแล้วสินะ ก็คือตอนนั้นผมตื่น6 โมง แล้วมาหลับ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแบบ มันง่วงนะ ง่วงจากการเดินทางด้วย ทำให้ผมแบบหลับไปเลย โอเคครับ แล้วก็พอผมตื่นเช้ามาเนี่ย ผมก็สัมผัสได้ว่าเฮ้ยฝนตกแน่เลยเมื่อคืน ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ขอสอบถามเพื่อนนิดนึงเพื่อนที่แบบมันสลึมสลือจะหลับแล้วพระบอกให้ตื่นเนี่ย บอกหน่อยว่า ฝนตกหรือเปล่าเมื่อคืน แต่ว่า วันที่2นะจะเป็นวันที่ ตื่นมาใช่ไหม ประมาณตีสี่เอ้ยกูได้หลับกี่ชั่วโมงเอง คือแบบ4 ทุ่มมา5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ซึ่งหลับได้แบบ ไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ตื่นมาสดชื่นจังเลยไปชด แล้วก็ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งพอผมตื่นมาตีสี่ผมก็ไปอาบน้ำซึ่งก็ใช้ห้องน้ำเดิมห้องน้ำนั้นแหละ แล้วก็ ตรงห้องน้ำก็ผมก็อาบน้ำเสร็จใช่ไหมก็รอเพื่อนแล้วพระก็จะให้เดินเป็นแถว ซึ่งผมจะลงไปชั้นล่างแล้วก็ต้องเดินไปที่ที่เดิมอ่ะที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ทุกคนก็คือตรงนั้นแหละ นั่นคือจุดศูนย์รวมไว้ซึ่งตอนนั้นคือ ฝั่งผู้ชายเนี่ยมาก่อนแล้ว ซึ่งฝั่งผู้หญิงว่ายังอาบน้ำอยู่มั้ง คือแบบผู้ชายเต็มตัวเร็วอะครับเนาะ แล้วพอ มารวมกันเสร็จเขาก็จะให้ สวด ทำวัด เช้ามั้ง คือแบบสวดกันตอนตีสี่เลย คือไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ปกติแล้วทำวัดเช้านี่เขาสวดกันตอนช่วงกี่โมงนะครับ แต่ ค่ายนี้คือ ฝึกคือแบบทำวัดเช้ากันตอนตีสี่อะ ซึ่งใคร เคยไป เข้าค่ายธรรมะก็มาบอกได้นะว่าสวดทำวัดตอนช่วงกี่โมงนะครับ ของโรงเรียนคุณ แต่โรงเรียนผมคือสวดตอนตีสี่นะ แล้วก็อะไรต่อวะจำความไม่ค่อยได้ละ ใช่แก่แล้วจำความไม่ได้เลี้ยวเราเป็นยายแก่เอ้ยไม่ใช่ ซึ่งสวดทำวัดเช้าเนี่ยเขาน่าจะสวดกันนานเท่าไหร่ไม่รู้คือผมไม่ทันได้จับเวลาทุกคนแต่น่าจะประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีมั้งแล้วพอ ถึงเวลานั้นก็คือประมาณตีห้าถึง6 โมงเนี่ยไอ้เหี้ยคือฝนก็ตกอีกอะคือแบบไม่จะตกไปไหนเมื่อวานไม่ตกมาตกวันนี้ ซึ่งถามว่าตกหนักไหมก็ไม่หนักมากนะคือมันตกปอแปะทุกคนแล้ว แต่ตกปอแปะแบบซุปเปอร์ปอแปะตกนานมากซุปเปอร์คือตกปอแปะนานมากอะตกประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะตอนกลับก็ตกแต่ว่าพอกลับถึงโรงเรียนแล้วก็หยุดตกแล้ว ไม่มันกวนตีนนะเนี่ย ซึ่งพอเราสวดทำวัด แล้วทำวัดเช้าเสร็จแล้วผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า อะไรต่อเพื่อนที่จำได้เพื่อนที่ยังจำความได้ก็มาบอกได้ซึ่ง ถ้าที่ผมจำความได้คือพอเราสวดทำวัดเช้าเสร็จ เขาก็จะให้เรา อะไรวะกินข้าวเช้าเลยไหมอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะคือแบบ ขี้หลงขี้ลืม อัลไซเมอร์ เดี๋ยวไปจำความแบบอ๋อ จำได้แล้วครับก็คือหลังพอเราสวดเสร็จเขาก็จะแบบ ให้เราพักนะนอนอะไรได้หมดเลยคือเขาให้เรานอนพักอะไรแบบนี้ทุกคน ซึ่งเราก็นอนพักไปตามปกติแล้วก็ฟัง พี่มัคคุเทศก์พูดไปก็แบบ ฟังก็พูดพูดพูดไปอ่ะคือน่าจะนานมากฟังก็พูด แล้วพอฟังก็พูดเสร็จเขาก็จะปล่อยให้ไปกินข้าว เช้าซึ่งจำไม่ได้ว่าข้าวเช้าคืออะไร แล้วพอต่อจากนั้น คือประมาณ กี่โมงแล้ววะ ช่วงนั้นอ่ะเขาจะให้เราไปตักบาตรด้วยพอพระอาทิตย์รุ่งสางขึ้นอ่ะเขาก็จะ ให้เราเนี่ยกลับไปเตรียมของเตรียมไปตักบาตรนะ ซึ่งพี่มัคคุเทศก์เขาก็บอกเนี่ยให้เรา เตรียมของไปตักบาตรด้วยซึ่งพอเราเตรียมของไปตักบาตรเสร็จ ตอนนั้นคือไม่รู้ช่วงประมาณกี่โมงน่าจะ7 โมงแหละพอพี่มัคคุเทศก์เขาให้เตรียมของ ซึ่งผมก็เตรียมไปนะ ก็จะมีข้าวเปล่า แล้วก็นมถั่วเหลืองมั้ง แล้วอย่างนั้นเราก็ไปตรงชั้นล่างสุดนะทุกคนชั้นล่างสุดของ ที่พัก ของผู้ชายนะ แล้วก็เราก็ต้องไปสวดมนต์อีกรอบ ซึ่งถามว่ามันเสียเวลาไหมมันก็เสียเวลานิดๆอะแล้วพอเราสวดมนต์เสร็จเขาก็จะให้เรา ตักบาตรพอเราตักบาตรเสร็จก็ เหมือนจะจบงานแล้ว แล้วเขาก็กล่าวลาอะไรแบบนี้แล้วพอกล่าวลาเสร็จผมก็ทำบุญให้วัดไป20 บาท แล้วพอเขากล่าวลาอะไรเสร็จพวกเราก็จบ ค่ายธรรมะแล้วก็คือจบเลย ค่ายธรรมะแล้วพวกเราก็ออกจากวัด แล้วพอเราออกจากวัดเสร็จใช่ไหมเขาก็จะให้แวะ ไปซื้อขนมอะไรเนี่ย และนั่นก็คือทั้งหมดของการเข้าค่ายธรรมะคลิปเล่าเรื่องนะครับซึ่งผมก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ